อ่ะสวัสดีครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาเออ แนะนำการใส่ลูกแหครับ นี่ไอแหนี่ประมาณห้าเซนครับ นี่ความห่าง ประมาณห้าเซน ก็เราจะเอาความห่างของลูกแหนี่ประมาณห้าตัวครับ นี่นับเลย นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ใส่ลูกที่หกครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ครับ ก็ดึงดึงเชือกตัวนี้ครับดึงเชือกมา แล้วก็นับลูกครับ ห้า ห้าแล้วก็เรามาใส่กับลูกที่หกกับลูกนี้ เอาเชือกไปข้างหลังเนี่ยมองเห็นไหม เอาเชือกไปข้างหลังครับ แล้วก็เอาไอ้ปลาย ปลายฉุนเนี่ยสอดครับสอดดึงเชือกมาเลย ดึงเชือกออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็สอดดึงเตลิดมานี่เลย โอเคครับ แล้วจับเชือกตัวนี้ครับดึงข้างหลังครับ ดึงข้างหลังแล้วมันจะมีห่วงแล้วก็เอาตัวเนี้ยสอดไปอีกทีหนึ่ง สอดไปอีกทีแล้วก็จับไว้ จับไว้แล้วดึงครับดึงให้มันได้ระยะกับตัวนี้ ให้มันได้ระยะกับไอ้ ตาแหครับ โอเค ถ้าได้ระยะแล้วก็ ดึงฉุนเนี่ยทะลุออกมานี่เลย จับจับตัวนี้ไว้นะจับไว้ดึง แล้วก็ดึงให้มันแน่นแล้วมันก็จะอยู่เนี่ยอยู่อย่างนี้เลย พออยู่ปุ๊บเราก็มาสอดกับตาตาแหนี่ครับ สอดปุ๊บอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหม แล้วก็จับไว้ครับจับตัวนี้ไว้ แล้วก็มัด มัดตัวนี้ครับ มัดไว้ อ่าได้แล้วหนึ่ง ทำแบบนี้ครับทำไปเรื่อยๆครับทำไปจนจนให้มันเสร็จเนี่ย เอาอีกทีนึง ดึงไว้ดึงตึงๆ ดึงเชือกตัวนี้ดึง แล้วก็นับลูก หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแล้วเราก็มาใส่กับ ลูกที่หก ลูกที่หกตัวนี้ ดึงออกมาครับ ดึงเชือกออกมาสอดเข้าไปเลย สอดเชือกเข้าไปเลย จับเชือกตัวนี้ดึงข้างหลังครับดึงข้างหลัง สอดจากห่วงข้างหลังนี่ กดไว้ กดแล้วดึงดึงให้มันได้ระยะ แล้วก็จับตัวนี้ไว้จับตัวนี้ไว้ด้วย แล้วก็สอดตัวนี้ทะลุมานี่เลย แล้วก็ดึงตึงๆนี่ครับตายแล้วเนี่ยตึง แล้วก็มาเกาะกับตาแหครับ นี่ เห็นไหม นี่ แล้วก็มัด นี่ครับประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆให้มันเสร็จครับ อ่านี่ครับ ก็ทำมาได้สักพักแล้วครับ เออประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ทำเหมือนเดิมครับทำต่อไปเรื่อยๆครับ จนเสร็จครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปลองหว่านให้ดูครับ หว่านโคกนี่แหละ หว่านตรงดินเลยเดี๋ยวจะหว่านให้ดูครับว่ามันแตกดีหรือเปล่า นี่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะไปลองหว่านให้ดูครับ ก็ รอสักครู่ครับ อ๋อนี่ครับเสร็จแล้วครับ หลังจากนั่งใส่ประมาณสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะหว่านให้ดูครับ แบบนี้ ดูลูกหว่านแหเร็ว
ดูลุงวันนี้ไป
แตะเลยน้อง โอ้แตกใหญ่มากเลยแตกเต็มเลย นี่ครับ ขาแหนี่ลูกแหนี่ซุ้มหนึ่งพอดีหนึ่งซุ้มพอดีครับ หนึ่งซุ้มก็มีอยู่ประมาณสามกิโลครับ แตกใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเจิมฮะ ไปเจิมในสระ รอชมครับก็คลิปนี้ก็เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับ